กันจอมพลังโพสต์เดือดปมคลิปเสียงลั่นผู้นำเสียเหลี่ยมศัตรูจี้โต้กลับอย่างสาสมอย่าให้ผู้รุกรานได้ใจข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูกันจอมพลังที่ออกมาโพสต์ข้อความระบายความในใจผ่านทางเฟซบุ๊กหลังเกิดปมความขัดแย้งระหว่างพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชากระทั่งมีการเผยแพร่คลิปเสียงระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและสมเด็จฮุนเซนอดีตผู้นำกัมพูชากันจอมพลังเผยว่าผมเคยพูดไปรอบหนึ่งแล้วว่าถ้าเราไม่สั่งสอนผู้รุกรานมันก็จะยิ่งได้ใจและกลับมาเล่นเราอีกจะไล่บี้เราจนจมดินหยุดไว้ใจผู้รุกรานปกป้องประเทศไทยเราไม่ใช่ตัวตลกควรเริ่มปิดด่านและตอบโต้อย่างสาสมและประเทศไทยคนไทยไม่ได้อ่อนขนาดที่จะต้องมาหงอให้กับผู้รุกรานเราเราใหญ่กว่าเจ๋งกว่าเอามันให้หงอให้รู้ว่าอย่ามาทะเลาะกับเราในช่วงเช้าวันนี้กันได้ออกมาโพสต์ข้อความแล้วครั้งหนึ่งเนื้อหาใจความว่าถึงผู้นำเราจะเสียเหลี่ยมให้ศัตรูแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างจะจบยังมีพวกเราที่รักและพร้อมปกป้องประเทศนี้อยู่จะไม่ให้ผู้รุกรานได้แผ่นดินไทยไปแม้แต่นิดเดียววันนี้ทุกคนคงเห็นความเจ้าเล่ห์ของผู้รุกรานแล้วหมดเวลาเชื่อใจผู้รุกรานสักทีเรามาร่วมกันสร้างชายแดนให้แข็งแกร่งเสริมพลังให้ทหารและตำรวจตชดเพื่อพร้อมรับมือผู้รุกรานไปด้วยกันตอนนี้ผมต้องการโรงโม่หินที่ศรีสะเกษจะเอาหินไปทำถนนลำเลียงปืนใหญ่ใครมีทักครับเมื่อวานก็แอบเฟลนะว่าทำไมคนที่เป็นถึงผู้นำถึงเป็นแบบนี้แต่พอมาย้อนคิดก็ไม่เคยมีรัฐบาลหรือผู้นำที่ไหนมาช่วยชายแดนกับผมพวกเราก็ทำกันเองแล้วก็ทำมันได้ดีมากๆด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเดินหน้ากันต่อจับมือกันผมเชื่อว่าผมกับ เอฟ ซี สามารถทำให้ชายแดนแข็งแกร่งได้และเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากมีคลิปเสียงของนายกและฮุนเซนหลุดออกมากันจอมพลังก็ออกความคิดเห็นอย่างเจ็บปวดว่าสิ่งที่น่าเจ็บปวดคือคนไทยบอกกับผู้รุกรานประเทศไทยว่าแม่ทัพไทยไม่ใช่พวกเราแต่เป็นคนของฝั่งตรงข้ามและผมพูดเสมอเลยว่าไม่ไว้ใจผู้รุกรานเพราะทั้งเหลี่ยมทั้งเจ้าเล่ห์แต่ทำไมยังเชื่อจนสนิทใจ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ